じゃ始めっか。
วันนี้ก็ผมปรีชาครับ และนี่เราอยู่ในเกม DRAGONBALL Z นะครับ ก็ต้องรอนิดหนึ่งครับ ดราก้อนบอลเรืองแสงครับ โอ้เทพเจ้ามังกรออกมา
お前の願いを叶えてやる。
เทพเจ้ามังกรออกมาครับ
了解した。願いを叶えてやった。
เทพเจ้ามังกรกำลังพูด ดราก้อนบอลเกิดอะไรขึ้น กระจายออกไปแล้วนะครับ ลูกบอลทั้งเจ็ดลูก ลูกแก้ววิเศษ อ๋อ อ๋อ เย่ เจ๋งซ่า ครับ กด ตูม แต้มหนึ่งคือโงกุล เย็ด พลังขึ้นเต่า ตูม โดนเบจิต้ายิงครับ สตาร์ทเลย ไม่ต้องรีบ รีบ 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 ต้องรีบ ไม่ต้องละ ถังมาเหรอวะ สตาร์ทเลยก็แล้วกัน เฮ้ย อะไร ลอย ลอย เฮ้ย ลูกอะไร ฮะ อ๋อ ให้กด ให้เรากดพลังขึ้นเต่าครับ ลูกศรลงคือพลังขึ้นเต่า คันสอง อุ้ย เย่ ตูม ระเบิดนะครับ จีจี โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็ขอลากันไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ